ปูตินเอาจริงกดปุ่มนิวเคลียร์จุดเปลี่ยนนาโต้ส่งสัญญาณถอยในการโดดเดี่ยวยูเครนในการที่เปิดฉากสงครามของรัสเซียในการบุกถล่มยูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์เข้าสู่วันที่ 10 ก็ได้สร้างความเสียหายอย่างหนักหลายเมือง มีการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางทหารและก็มีการยึด 2 เมืองบริเวณชายฝั่งทะเลดำทางตอนใต้ แต่ก็ยังไม่สามารถเข้ายึดกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนได้ตามแผน จากการต่อต้านของชาวยูเครนนั้นได้ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างไม่ถอย แล้วก็มีการประเมินว่ารัสเซียนั้นเน้นการใช้ขีปนาวุธในการทำลายมากกว่าใช้การโจมตีทางอากาศ และก็ถูกกล่าวหาว่าได้นำระเบิดลูกปลายหรือ cluster bomb และระเบิดสูญญากาศมาใช้โจมตี ทั้งๆที่เป็นอาวุธที่ต้องห้ามตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ หากเป็นเช่นนั้นอาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม สงครามทำลายล้างทำให้ชาวยูเครนนั้นเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 คน และมีการอพยพหนีออกจากยูเครนไปแล้วประมาณ 1.2 ล้านคน โดยกว่าครึ่งหนึ่งหนีเข้าโปแลนด์อีก 1.5 แสนคนไปฮังการี และที่เหลือก็ไปประเทศอื่นๆในยุโรป ในขณะที่ฝั่งรัสเซียได้รายงานตัวเลขทางทหารว่ามีทหารนั้นเสียชีวิต 498 นายและบาดเจ็บ 1,597 นาย แต่ทางฝ่ายยูเครนได้บอกว่าทหารรัสเซียนั้นเสียชีวิตมากไปกว่านี้ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารัสเซียได้ยึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ชื่อว่าซาปอริเชีย หลังจากที่ได้ยิงถล่มจนเกิดเพลิงไหม้ แต่ก็สามารถควบคุมเพลิงได้อย่างปลอดภัย ไม่มีสารกัมมันตรังสีรั่วไหลออกมา และก็ยังมีความพยายามที่จะเข้ายึดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยาชูเครนซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 35 กิโลเมตร เพื่อลดกำลังการผลิตไฟฟ้าของยูเครนจากรายงานจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ ในขณะที่วลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนนั้นประกาศว่าจะไม่ถอยและก็เรียกร้องให้วลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นเจรจาตัวต่อตัว แต่ดูเหมือนจะลิบหลี่เช่นเดียวกับการคาดหวังว่านาโตและชาติตะวันตกจะเข้ามาช่วยเหลือ หรืออย่างน้อยได้จัดส่งเครื่องบินรบมาให้ ภายหลังที่ไม่ยอมประกาศเขตห้ามบินเหนือน่านฟ้ายูเครนตามคำขอ โดยอ้างว่าจะเป็นการยั่วยุให้เกิดสงครามเป็นวงกว้าง แล้วก็ดูเหมือนว่ายูเครนนั้นกำลังต่อสู้กับรัสเซียอย่างโดดเดี่ยวนับถอยหลังสู่ความพ่ายแพ้หรือไม่ แล้วก็ได้มองว่าเมื่อนาโต้ เริ่มถอยทำให้สงครามยูเครนกับรัสเซียจะดุเดือดรุนแรงมากขึ้น หลายฝ่ายก็เชื่อว่ารัสเซียต้องการยึดยูเครนทั้งประเทศ ต้องเดินหน้าโจมตีให้หนักที่สุดจนทั่วโลกตะลึงเมื่อปูตินประกาศเตรียมใช้นิวเคลียร์ ก็ทำให้นาโต้และสหรัฐนั้นเริ่มถอย โดยเริ่มแรกที่รัสเซียนั้นบุกโจมตียูเครนนั้นทางสหรัฐและชาติยุโรปตอบโต้ทันควันตามที่ขู่เอาไว้ ตามด้วยการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจในการถล่มรัสเซียทันทีเช่นการปิดธนาคารของรัสเซียเกือบทั่วโลก ระงับการโอนย้ายถ่ายเงินทั้งเข้าและออกกับรัสเซียและธนาคารเครือข่ายได้ปิดสายการบินระดมชาติสมาชิกสหประชาชาติร่วมกันประณามจนเกิดผลให้กระทบเกิดขึ้นทั่วไปทุกทิศทุกทาง ไม่ใช่เฉพาะรัสเซียแต่ลามไปถึงเกือบทุกประเทศทั่วโลก ไม่เว้นแต่ประเทศไทย สมาชิกรัฐสภาสหรัฐต่างชื่นชมปรบมือให้กำลังใจผู้นำสหรัฐที่กล่าวสุนทรพจน์เรื่องสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียจนรัสเซียถูกเทรอบทิศไม่เว้นแม้กระทั่งแมวพันธุ์รัสเซีย ในที่ผ่านมายุโรปก็ได้ระดมอาวุธนานาชนิดไปช่วยยูเครนมูลค่าราคาใกล้หมื่นล้านไปแล้ว และผู้นำยูเครนก็ได้เล่นบทสู้ยิบตาพร้อมเรียกร้องให้นานาชาติเร่งช่วยเหลือ แต่ที่โดนใจชาวโลกมากๆก็คือว่าขอนักรบอาสาจากทุกประเทศให้เดินทางไปร่วมรบ ซึ่งก็ได้ผลในระดับหนึ่งโดยเฉพาะชาวยุโรป และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรัสเซียก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น รัสเซียมุ่งมั่นส่งทหารและอาวุธหนักเข้าโจมตียูเครนจนผู้นำชาตินาโต้บางคนกล่าวว่านึกไม่ถึงว่ารัสเซียจะทุ่มเทกำลังรบและโหมการบุกโจมตีมากขนาดนี้ และก็ต่างคิดเหมือนกันว่ารัสเซียไม่ได้ขู่ที่บอกว่าจะใช้นิวเคลียร์โจมตีชาตินาโต้ถ้าส่งทหารหรือช่วยยูเครนมาก จนรัสเซียเห็นว่าจะอันตรายต่อรัสเซียและทุกคนก็เชื่อปูตินพูดจริงทำจริง กลายเป็นว่าทุกมาตรการที่สหรัฐและชาตินาโต้ตอบโต้รัสเซียนั้นไม่ได้ผล เพราะว่าปูตินไม่หยุดแม้จะมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจของรัสเซียไปบ้างแล้วก็ตาม เรื่องนี้ก็ได้ดำเนินจนกระทั่งเยนสโตลเทนเบิร์กซึ่งเป็นเลขาธิการกองทัพนาโต้ได้ออกมากล่าวว่านาโต้ไม่ต้องการรบกับรัสเซีย และจะไม่ส่งทหารไปช่วยยูเครน แต่คงจะคงความปลอดภัยให้แก่ชาติสมาชิกเท่านั้น ซึ่งพูดเพื่อให้รัสเซียสบายใจ นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐก็ยังกล่าวว่าไม่มี ทางที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียอย่างเด็ดขาด พร้อมกล่าวว่าได้เปิดช่องทางเจรจากับผู้นำรัสเซียตลอดเวลา นั่นหมายความว่าคุณจะบุกโจมตียูเครนอย่างไรก็เรื่องของคุณ ทั้งสหรัฐและนาโต้ขออยู่ห่างๆ ขอแค่อย่าโจมตีชาติสมาชิกนาโต้ก็แล้วกัน บทสรุปนี้จนถึงวันนี้สงครามได้เดือดได้เกิดขึ้นระหว่างยูเครนและรัสเซียก็ยังคงเดินหน้ารบแตกหักรุนแรงสูญเสียมากมาย ใช้อาวุธร้ายแรงมากและคนตายก็มาก ต่อไปอีกสักระยะหรือจะยืดเยื้อบานปลายขยายไปทั่วโลก หรือยุติโดยเร็วก็ไม่มีใครคาดได้ถูกต้องที่สุด เพียงแต่ล่าสุดนาโต้และสหรัฐได้ส่งสัญญาณถอยเล็กน้อยเท่านั้นยกเว้นรัสเซียและชาติพันธมิตรลุยหนักต่อไปต่อไปหรือสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นแน่หรือไม่